การที่เรายิ้มและหัวเราะให้กับทุกเรื่อง เป็นเรื่องที่ดีไหม การที่เรายิ้มและหัวเราะไปกับทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ดีไหมเมื่อก่อนอะผมเป็นคนแบบนี้เลยนะ เจอเรื่องดีก็หัวเราะ เจอเรื่องไม่ดีก็หัวเราะ ยิ้ม ผมว่าการ มันอาจจะดูประชดประชันหรือเจ็บปวด แต่อย่างหนึ่งที่ผมได้จากการทำแบบนี้บ่อยๆ อย่างน้อยๆเราก็ไม่รู้สึกแย่กับตัวเราเองครับ การที่เรายิ้มมันก็คือปัญหามันเกิดขึ้นมา เมื่อมันเกิดขึ้นน่ะ เราโกรธมันก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะ เราก็ไปลงคนรอบตัวเราเปล่าๆ ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วเหมือนของเราหายอ่ะโอ้โหของสำคัญมากมันหายไป เราโกรธเราก็ไม่ได้มันคืนอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปพานคนนู้นว่าคนนี้อ่ะ หรือเราจะโวยวายหรือจะทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์กว่านั้นก็ได้ แต่ ทำทำไมอ่ะ แล้วเราจะได้อะไรจากการทำแบบนั้น มีแต่ทำให้เรื่องมันแย่ลง เพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว ถูกไหมครับ ปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่า เราจะไปสนใจทำไม ก็มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้ว ต่อให้คนอื่นมาว่ามาพูดบอกเราอย่างนู้นอย่างนี้ ก็แล้วไงอ่ะ ก็ปัญหามันเกิดขึ้นไปแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือต้องแก้ปัญหา เราต้องอยู่กับปัญหา ไม่ใช่ เอาแต่ติฉินหรือพูดถึงมันอะไรลักษณะแบบนั้นนะ เพราะนั้นผมมองว่าเมื่อปัญหาหรือ มีความสุขหรือไม่มีความสุข แต่เราเรียนรู้ที่จะยิ้มให้ตัวเราเองได้ อย่างน้อยๆคุณก็เป็นมีตัวเองอ่ะเป็นกำลังใจให้ตัวเอง คุณมีตัวเองเป็นเพื่อน คุณไม่เหงาหรอก คนที่เหงาอ่ะ คุณสังเกตว่าคนที่เหงาหรือต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ หรือ จะพูดไปข้างนอกก็ไม่ถูกก็คือแบบคนที่อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เนี่ย ส่วนมากก็เริ่มต้นมาจากการที่เขาไม่สามารถเป็นเพื่อนกับตัวเอง เพราะเขาไม่ได้รู้สึกรักตัวเองอ่ะ การรักตัวเองเนี่ยมันไม่เกี่ยว มันไม่ใช่แค่เรื่องของการกินอาหารคลีน ดูแลสุขภาพ หรือใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการเข้าใจสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองด้วย ในปัจจุบันนี้เรามักจะพุ่งเป้าไปที่หาสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เพราะว่าคนส่วนมากไม่รู้ความสุขของตัวเองคืออะไรในยุคสมัยใหม่ แต่ในอดีต คนเขาไม่ได้มีเป้าหมายความฝันที่อิสระขนาดเนี่ยเรารุ่นเรานะครับ เขาก็จะอยู่กับการทบทวนตัวเองนะครับ ว่าฉันเกิดมาทำไม ฉันทำอะไร อันนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐาน จริงๆแล้วเราควรจะรู้เรื่องพวกนี้ก่อนเรื่องที่เราจะทำอะไรหรือทำไปทำไมด้วยซ้ำเราควรรู้จักตัวเราเองก่อน เพราะไม่งั้นเราก็ไม่มีตัวเองเป็นเพื่อน คนที่ไม่มีตัวเองเป็นเพื่อนน่ะ ก็ยังจะคงต้องเบียดเบียนความรู้สึกคนอื่นอยู่เสมอ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะพูดคุยกับตัวเราเอง ตัวเขาเองคุยกับตัวเองไม่ได้ แล้วก็เคลียร์ตัวปัญหาตัวเองไม่จบอ่ะ มันทำให้ความรู้สึกของเราไม่สามารถตกตะกอน แล้วก็ พูดง่ายๆไม่มีความสุขกับตัวเองอ่ะ อยู่กับตัวเองแล้วไม่มีความสุขครับใช่เพราะฉะนั้นในการยิ้มให้กับตัวเองอย่างน้อยๆมันก็เป็น เหมือนกับถนน นะครับที่จะปูทางให้ตัวเรามีความสุขกับตัวเองไปเรื่อยๆ นะครับ มันอาจจะดูรันทดนะแรกๆเราฝึกไปเราทำใหม่ๆที่เราฝึกยิ้มและหัวเราะให้กับตัวเองมันจะดูรันทดดูแบบต้องขมขื่นว่ะอดทนนะอะไรอย่างนั้นนะ แต่พยายามศึกษา ลองเรียนรู้ดูนะครับว่า วิธีเข้าใจตัวเองมันควรเป็นลักษณะไหนไม่ใช่แค่ฝืนยิ้มฝืนหัวเราะไม่งั้นมันเป็นการฝืนใจการฝืนความรู้สึกมันเป็นการข่มขืนหัวใจของเราเองนะครับที่ให้บังคับให้ตัวเองมีรู้สึกดีกับสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันทรมาน เราควรจะดีกับตัวเองให้ดีได้จริงๆอ่ะไม่งั้นต่อถ้าเราเจอเรื่องราวเลวร้ายเข้ามาปั๊บเราก็จะรู้สึกแย่ตัวเราเองก่อนเลยอ่ะ ซึ่งความรู้สึกเป็นสิ่งที่อยู่กับเราแทบจะตลอดทั้งวันนะครับถ้าวันนั้นรู้สึกไม่ดีก็รู้สึกไม่ดีไปเลยเพราะฉะนั้นการเข้าใจตัวเองยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ผมให้ความสำคัญมากๆเพราะว่า ถ้าเราไม่มีความสุข เราก็จะยังคง เบียดเบียนผู้อื่นอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าความสุขของเราคืออะไรเราก็เลย ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยเราไม่รู้ นะครับคนไม่มีความสุขก็พูดแต่สิ่งไม่มีความสุข ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ